สวัสดีครับลูกๆครับ คลิปนี้เรามาทำแบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดห้า กันนะครับ มา มาเริ่มเลยครับ เฮ้ย ลืมเปลี่ยนปากกาก่อน ไปโดน อ่ะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนในตาราง ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งครับ ก็ แปด เหมือนเดิมครับ เติมจุดใส่ศูนย์ สองตำแหน่งก็ แปดจุดศูนย์ศูนย์ ใช่หรือไม่ ใช่นะครับ ง่ายๆเลย ต่อมาข้อที่สอง อ๋อ อันนี้สองตำแหน่ง ถ้าหนึ่งตำแหน่งก็ ยี่สิบห้าจุดศูนย์ ก็คือ ยี่สิบห้า นี่คืออะไรครับ สิบเก้า หนึ่งตำแหน่งก็ สิบเก้าจุดศูนย์ สองตำแหน่งก็ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ ก็ใส่ศูนย์ไปสองตำแหน่ง หนึ่งร้อย ไปนะลูก นี่ก็ หนึ่งร้อย เติมจุดใส่ศูนย์เข้าไปอีกสองตัวก็เป็นสองตำแหน่ง คิดไหมครับ สามร้อยสี่สิบจุดศูนย์ นี่ก็ สามร้อยสี่สิบ ครับ ง่ายๆเลยลูก ต่อมาครับ ข้อที่สอง เขียนเครื่องหมายหน้าทศนิยมเท่ากับทศนิยมที่กำหนด ศูนย์จุดเจ็ด อืม ใช่ไหม ตัวนี้ไหมครับ ไม่ใช่นะครับ เจ็ด อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่ง อย่าไปเปลี่ยนมันลูก ตัวนี้ต้องเจ็ดอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งเหมือนเดิม ข้างหลังเป็นศูนย์ ต้องตัวนี้ครับ ห้าจุดสอง อ่า ห้า อยู่ตำแหน่งจำนวนเต็ม สอง อยู่ทศนิยมที่หนึ่ง อ่า ตัวนี้ครับ ส่วนตัวนี้เห็นไหมครับ มันสลับสอง ไม่ใช่นะครับ สิบแปดจุดหก ก็ นี่ครับ ตัวนี้สลับตำแหน่งนะครับ ไม่ใช่นะครับ ค่ามันเปลี่ยนเลยนะครับ เห็นไหมพอสลับตำแหน่งค่าเปลี่ยนเลยนะครับ มาเติมคำตอบในตารางครับ เจ็ดจุดห้า ตัวนี้ทำเป็นจำนวนคะ เจ็ดร้อย ก็เป็น เจ็ด ส่วนร้อย เป็นทศนิยม จำนวนเต็ม เจ็ด ก็ เจ็ด นะครับ เติมจุด สัดส่วน แปดสิบห้า ส่วนร้อยก็ ศูนย์จุดแปดห้า ก็จะได้ เจ็ด จุด แปด ห้า ไม่ใช่ แปดสิบห้า นะครับ แปดห้า นะครับ ทศนิยมนะครับ อืม ต่อมาครับ อันนี้ส่วนร้อยก็ ห้าสิบเอ็ด เศษ ยี่สิบสี่ ส่วน หนึ่งร้อย เอามาเขียนเป็นทศนิยมก็ได้ ห้า หนึ่ง สอง สี่ ส่วนร้อยก็นับจากข้างหลังมา สอง แล้วใส่จุดก็จะได้ ห้า สิบ เอ็ด จุด สอง ไม่ใช่ ยี่สิบสี่ นะครับ เป็นจุดสองสี่ หลังทศนิยมเราไม่มีเป็นสิบเป็นร้อยนะครับ มา ต่อมาข้อสามครับ ก็จะได้คล้ายๆข้อสองนะครับ อ่า เหมือนครับ ยี่สิบหก เศษ เก้าสิบแปด ส่วน หนึ่งร้อย แล้วก็ ยี่สิบหก จุดเก้าแปด ทันนะครับลูก แล้วก็ ยี่สิบ หก จุด ไม่ใช่เก้าสิบแปดนะครับจุดเก้าแปดนะลูกไม่มีคำว่าสิบนะครับ เก้าแปด อ่าเสร็จแล้ว อ่ะข้อสุดท้ายครับ โอ้โห สามสองตำแหน่งใส่โอ้เก้าร้อยแปดสิบเอ็ดเลยเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เศษสามสิบสี่ส่วนหนึ่งร้อย ไปเขียนเก้าแปดหนึ่งสามสี่ จากสองตัวข้างหลังมาใส่จุด จะได้ เก้า ร้อย แปด โอ้ลายมือ ยุ่งเหยิงเหลือเกิน ขึ้นกับฉันนี่ เก้าร้อย แปด เท่าไหร่ครับแปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด จุด สามสี่ สาม ห้า ใช่ไหมครับใช่นะลูกอ่ะเสร็จแล้วนะครับสำหรับแบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดห้า ครับ แล้วค่อยไปเจอกันกับแบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดหก นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ